ไอ้นี่ดิ้นเป็นปลาขาดน้ำเลย
ไอ้นี่สันนิบาตนี่เป็นสันนิบาตหรือเปล่าไอ้น้อง
ไอ้น้องไปทำอะไรมาเนี่ยโดนไล่ฆ่าเงี้ยขโมย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่า
อะไรอะไรอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เราไป
นี่มาช่วยเอาไว้ไม่ขอบใจพี่เลยหรือไงน้อง
เออ
ขอบใจมากที่มาช่วยเอาไว้
เออเป็นอย่างนั้น
เราจะขอแนะนำตัวให้รู้จักเราเองให้นามว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญ เป็นกษัตริย์แห่งแผ่นดินนี้นี่แหละ
ราชบุตรอัญเชิญ ลงก่อน กระหม่อมประทานอภัยด้วยพะยะค่ะ
เจ้ามีนามว่าอะไรกัน
เจ้า
กระหม่อมนวราเชนพะยะค่ะ
ราเชนและเจ้าล่ะ
เชียงชุนพระเจ้าค่ะ
ราเชนเชียงชุน นับว่าเป็นโชคดีของเจ้าแล้วที่มาช่วยเหลือเราอัญเชิญเอาไว้ เจ้าอยากเป็นทหารในเมืองหรือเปล่า
อยากเป็นพะยะค่ะ
ดูหน่วยก้านใช้ได้ เราจะขอรับเจ้าทั้งสองคนไว้เป็นทหารภายในเมือง ในเมื่อทหารใหม่น่ะ สร้างความดีความชอบเพราะฉะนั้นจงสร้างผลงานต่อไป ตามจับตัวราชบุตรพิชิตให้ได้ ถ้าจับตัวมาได้เราจะมอบรางวัลให้อย่างงามขอให้โชคดี